เอ็มดับยัง
ไม่ต้องใจนะไม่ไม่
ไม่รู้ดิ
ไม่เอา
ก็ถ่ายให้เราเป็นห้อง
แก้วอะไร
เราถ่ายรูปเรา
มันมาทางนี้เลยเหรอ
มันไปตามไฟไฟไง ทีแรกอะ
มันเท้าเราขึ้นไปอ่ะ
ใช่ไหม
มีไฟป่ะ ต้นมีไฟไป
ก็นี่ไงผมตัดนี่แหละนี่
มีมีไอ้นั่นน่ะความร้อนมานี่แล้วก็ข้ามห้องแล้วเนี่ย
ครับผมเปิดผมเปิดอันนั้นครับ เปิดเปิดสังกะสี
ขึ้นห้องนี้ขึ้นห้องนี้
ผมเปิดสังกะสีไปครับ
ความร้อนไงความร้อน
มึงออกข้างนอกมึงเข้ามาไหมเราไป
พวกว่าถ้าเป็นทาวน์เฮาส์ก็ยังได้ทาวน์เฮาส์ เอ๊ะสาวทองมาไหม
ผมไม่รู้
ฮะ อ้าวทำไมไม่มา
ก็ไม่เคยแซง
เออเออเออ
แล้วว่าไง
มาลุกไปเลย
เจ้าที่ดับเพลิงเทศบาลตำบลอู่ทองดับเรียบร้อยแล้วนะฮะ ควบคุมเพลิงไว้ได้ทันนะฮะ เสียหายไปห้องเดียวนะฮะ เจ้าที่ดับเพลิงควบคุมไว้ได้นะฮะ ไม่มีผู้ได้รับบาดเจ็บนะฮะเบื้องต้นคนสติไม่ดีนะฮะได้จุดไฟเผาบ้านตัวเองฮะบ้านดอนสะเดาฮะสะเดาเดือดนะฮะอำเภออู่ทองฮะจังหวัดสุพรรณบุรีนะฮะ
ยังยังไม่ดับ
เจ้าที่ดับเพลิงควบคุมไว้ทันนะฮะ
หมามันยังคูอยู่อ่ะ
เสียหายเยอะนะฮะ หมดเลยฮะ
น่าจะเอาอีกสักหน่อยนะ
มันมีไฟอยู่ปะ
เออมันเพราะไม้มันทับกันไง
เนี่ยมันยังคุยได้อยู่
เทศบาลเทศบาลตำบลตำบลอู่ทองฮะแล้วก็ตำบลท้าวอู่ทองฮะ
นี่นี่นี่ไฟมันยังอยู่ เห็นไหม เออมันยังมีอยู่เนี่ย
ควบคุมเพลิงไว้ได้นะฮะ
น้ำหมดเลยไง
แล้วเขาหยุดเขาหยุด
ฮะ
ลดน้ำมาอีกขั้นหนึ่งแล้วเขาหยุดก่อนไง
เนี่ยหัวมุมเนี่ยไฟอยู่เนี่ย
เออเนี่ยมันมันยังมีไฟอยู่เนี่ย
เนี่ยตรงเนี้ย
เออเนี่ยตัวเนี้ย
ทองแดงห้อยเขาไม่ได้เลย
เอ้ยได้
ตัดไฟยัง
ยังยังยังไฟยังมีอยู่นะ
นี่นี่นี่สายไฟเส้น
ก็ก็ว่าทำไมดับเพลิงไม่ฉีดให้หมด
เออไฟไฟมันยังมีอยู่
<laughs> ยังมีไฟใช่ไหม
ยังมีไฟอยู่เมื่อกี้โดนช็อต
เออยังมีไฟอยู่นี่นี่พี่อยู่ข้างๆนี่นะ
ยังมีไฟยังไม่ได้ตัดไฟนะฮะ
กับข้างบนนั่นแหละนั่นไอ้ตรงที่สายไฟนั่นแหละ ยังมีไฟ เออยังมีไฟอยู่
มันมัน
ไฟยังไม่แปรอยู่
มันยังมันยังฉีดไม่ได้ไงมันมันมีไฟอยู่
มันเข้าไม่ได้ครับ
ฉีดเข้าไปก็
อ๋ออ๋ออ๋อ
เจ้าที่ตาย <laughs> ไม่คุ้ม <laughs>
ไม่สายเดี๋ยวเอาทองมา
ทิ้งทิ้งให้เจ้าของพื้นที่ใช่ไหมพี่
เฮ้ยเก็บสายมัน ของเท้าทองดีกว่า
เอาห้องเท้าอูทองมาแล้ว
เดี๋ยวเท้าทองเปียก เดี๋ยวเท้าทองเปียก
เจ้าที่คุมเพลิงไว้ได้เรียบร้อยแล้วนะก็ยังมีคุหน่อยๆนะฮะ ซึ่ง ตอนนี้ยังไม่ได้ตัดไฟนะฮะ มันดอนสะเดานะ น่าจะเป็นคนสติไม่ดีนะฮะจุดเผานะฮะ เสียหายเยอะนะฮะ ยังมีไฟอยู่นะพี่ ไฟยังไม่ได้ตัดเลยนะ กี้อูทองโดนดูดไปทิ้งแล้ว ไฟข้างหลังนะ
ไม่ให้
เนี่ยกลัวมันจะคุขึ้นอีกเนี่ยถ้ามันจะแจ้งมันเนี่ยมันจะมันจะเอาอีกรอบนึงนะ
แจ้งคนไฟฟ้ามาอย่าง
อูทองกลับก่อน
ตรงนั้นมีไฟแล้ว
แจ้งไฟฟ้าทอดเลยพี่ ไหม้หมดเลยนะฮะ ตอนนี้ไฟยังไม่ได้ตัดนะฮะ
ก็ถ้าถ้าไม่มามามาฉีดน้ำก็ไม่อีก
ไม่อีกเดี๋ยวขู่อีกเดี๋ยวเขาเขาแจ้งไฟฟ้าก่อนไง
ใช่ เมื่อบ้านหลัง
รอไฟฟ้า
นี้ก็เสียวไส้อะ
เออยึดติด
มันอยู่ติดกันไง ไม่ไม่น่าปล่อยให้มีบ้านอย่างนี้นะ บ้านไม่มีใครอยู่
มันมันเป็นอะไรมีคนสติไม่ดีใช่ป่ะจุดนะ
สติไม่ดีคลุ้มคลั่ง
ผมฟังไข่เหรอ นึ่งมาจากไหน
มาจากบาร์ ครั้งยาว
ขังยา
ครั้งยาวอยู่ครั้งเก่าไม่รู้ ห้องเก่าเลย
อ๋อ ไม่มีกาวด้วยเหรอ
ห้องเก่า
คนสติไม่ดีนะครับ น่าจะเป็นคนติดยานะฮะยาเสพติดนะฮะ แล้วก็เผาบ้านนะฮะ เสียหายหมดเลยนะครับ โชคยังดีที่เจ้าหน้าที่ดับเพลิงคุมเพลิงไว้ได้ทันนะฮะไม่ลุกลามไปที่อื่นนะฮะ
ถูกแดง
ไม่มีผู้ได้รับบาดเจ็บนะฮะ ดูดนะฮะ
อยู่นี่ปะ
ไอ้นี่แน่เลยคนจุดเนี้ยดิ้งอยู่นะดุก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 
ไปเล่นนู้นนะ
ฮะพอแล้วครับพอแล้ว
เฮ้ยพี่ใกล้ข้างในอะ ข้างในตัดอย่าง
ตัดแล้วตัดตุ่มหมอแล้ว
ใครตัด นั่น
ช่างแฟนในตำนาน
แน่น่ะพี่ลองเอามือจับก่อนนะ เดี๋ยวผมเอาเปมารอ
ตัดแล้ว
ถูกเส้นเปล่า
ไม่ได้อะ บ้านคนดีเนี่ย
ฮะ
มันเป็นของเขา
มันห้องล้าง
เอ๊ะลมเนี่ยมันเล็กเลย
เดี๋ยวดิ
ไม่มีใครเป็นอะไรนะฮะ
เอ้าห้องเรือ
ต้องไฟเมฆ
ข่าว
ดีเป็นบ้านกูห้องแถวเนี่ย
อืมเป็นห้องพี่ออด
เติมออกซิเจน
มันจะมีคุคุอยู่ข้างบนหน่อย
ตรงตรงไม้นะ
ๆอืม
เอาทำไม
มันน่าจะไม่มีคนอยู่ห้อง
สายไฟดับเลยใช่ไหม
พี่ไก่ตัดแล้วนะ
ตัดแล้วตัดแล้ว
มีคนอยู่เหมือนกับไม่มีใครอยู่
ไประวังข้างบน
ก็มากูได้พัดลมเล็กเอง อุ้ย
ไม่อยู่อ่ะ